ถ้าพูดชื่อ Salvador Dalí ขึ้นมา คุณนึกถึงอะไร นาฬิกาหลอมเหลวที่เหมือนจะละลายไปกับกาลเวลา ภาพวาดแปลกประหลาดราวกับความฝัน ศิลปินผู้หลงรักภรรยาอย่างสุดหัวใจ หรือชายผู้มีหนวดแหลมยาวราวกับดาบที่ไม่ว่าใครเห็นก็ต้องจำได้ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหนวดถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเขาได้ขนาดนั้น หนวดของดาลีไม่ใช่แค่ขนบนใบหน้า แต่มันคือโลโก้ประจำตัวของดาลี และเป็นเหมือนหนึ่งในงานศิลปะที่มีชีวิตที่เขาสร้างขึ้นในทุกๆวัน ดาลีให้ความสำคัญกับหนวดของเขามาก ถึงขนาดที่ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เขาได้ออกหนังสือชื่อ Dali Mustache ที่ไม่ใช่หนังสือชีวประวัติธรรมดา แต่มันคือโปรเจกต์สุดบ้าบอ ร่วมกับช่างภาพระดับตำนานอย่างฟิลิป ฮันส์แมน ที่เล่าเรื่องราวชีวิตของดาลีผ่านหนวด เพราะสำหรับดาลี หนวดไม่ได้มีไว้แค่ตกแต่ง แต่มันคือเครื่องมือสื่อสาร มันเล่าเรื่องราว แสดงอารมณ์ และเป็นสัญลักษณ์ของโลกเหนือจริงที่เขาหลงใหล แล้วถ้าเราจะมองชีวิตและศิลปะของเขาผ่านหนวดเส้นนั้น มันจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง ดาลีเกิดที่เมืองฟิเกเรส แคว้นคาตาลุญญา ประเทศสเปน ในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ในบ้านที่พ่อเป็นทนายผู้เข้มงวด แต่แม่กลับเป็นแรงสนับสนุนด้านศิลปะให้เขาเต็มที่ แล้วเรื่องดราม่าสุดเศร้าในชีวิตของดาลีก็เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเกิดเสียอีก เพราะพี่ชายคนโตของเขาที่มีชื่อว่าซัลวาดอร์เหมือนกัน ได้เสียชีวิตไปก่อนที่ดาลีจะเกิด เมื่อมีลูกคนใหม่ ก็เลยเอาชื่อพี่ชายที่ล่วงลับมาตั้งเป็นชื่อน้องชาย ยิ่งไปกว่านั้น พ่อแม่ของดาลียังชอบบอกเขาว่าเธอคือวิญญาณที่กลับชาติมาเกิดของพี่ชาย ฟังดูเหมือนนิยาย แต่สำหรับดาลีนี่คือปมที่ติดตัวไปทั้งชีวิต มันทำให้เขาต้องต่อสู้เพื่อยืนยันว่า ฉันก็คือฉัน ไม่ใช่เงาของใครทั้งนั้น ช่วงวัยรุ่น ดาลีเริ่มประกาศตัวตนแบบไม่แคร์โลก เขาไว้ผมยาว แต่งตัวแปลกแหวกแนวสุดขีด แม้จะเรียนศิลปะ แต่ก็ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ใดๆ จนสุดท้ายก็โดนไล่ออกจากโรงเรียน แล้วเมื่อตอนอายุ สิบหก ปี เขาก็ต้องเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อแม่จากไปด้วยโรคมะเร็ง ดาลีบอกว่านั่นคือความเจ็บปวดที่สุดในชีวิต แต่ก็เป็นแรงผลักดันให้เขายิ่งต้องเป็นตัวของตัวเอง และแล้วในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนวดของดาลีก็ถือกำเนิดขึ้น เขาไว้หนวดบางเฉียบ เรียวยาว และตั้งชื่อให้มันว่าเมนชู ตามชื่อดาราฮอลลีวูด อดอลฟ์ เมนชู สำหรับดาลี หนวดไม่ใช่แค่ขนบนใบหน้า แต่มันคือบทบาทที่เขาสวม คือหน้ากากของความเป็นศิลปินที่เปลี่ยนไปตามแนวคิดและจินตนาการของเขาเอง เขาเคยพูดไว้ว่า หนวดของฉันเติบโตไปพร้อมกับจินตนาการของฉัน และจากเส้นหนวดบางๆเส้นนั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสัญลักษณ์ประจำตัวที่ทั้งโลกจดจำ แล้วหนวดแหลมสุดยูนิคของดาลีมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง แม้ดาลีจะเริ่มไว้หนวดทรงนี้ช่วงที่เขาเริ่มเข้าสู่วงการเซอร์เรียลลิสต์ แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจมันย้อนกลับไปไกลกว่านั้น ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเขาได้เห็นภาพของศิลปินในดวงใจ ดิเอโก เวลาสเกตศิลปินชาวสเปนในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่มีหนวดปลายงอนเนียบดูคลาสสิกแต่ทรงพลัง และนั่นเองคือหนวดที่กลายมาเป็นต้นแบบของดาลีในเวลาต่อมา ตั้งแต่สมัยเรียน ดาลีก็หลงใหลในผลงานของเวลาสเกต โดยเฉพาะภาพชิ้นเอกที่ชื่อว่าลาเมนินัส ภาพที่ดูเหมือนจะแสดงชีวิตประจำวันของราชสำนัก แต่ถ้ามองดีๆ กลับมีเงาสะท้อนของกษัตริย์ และราชินีอยู่ในกระจกด้านหลัง ดาลีหลงใหลในเทคนิคแบบนี้ การเล่นกับความจริงและภาพลวงตา และเขาบอกเลยว่าถ้าต้องเลือกอะไรจากพิพิธภัณฑ์ เขาจะเลือกอากาศในภาพลาเมนินัส เพราะเขาชอบบรรยากาศที่เวลาสเกตสร้างขึ้นมากเสียยิ่งกว่าสิ่งของใดๆ แรงบันดาลใจจากเวลาสเกตทำให้ดาลีเริ่มสนใจในแนวคิดเหนือจริง ทั้งในงานศิลปะและในจิตใจมนุษย์ เขาเริ่มศึกษาทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์โดยเฉพาะเรื่องความฝันและจิตใต้สำนึก ซึ่งจะกลายเป็นหัวใจสำคัญของผลงานดาลีในช่วงเซอร์เรียลลิสต์ เมื่อเข้าสู่ยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนวดของ Salvador Dalí ไม่ได้เป็นแค่ขนบนใบหน้าอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นประติมากรรมขนาดจิ๋วที่อยู่เหนือปากอย่างแท้จริง บางวันยาวได้ถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ใช่ค่ะ ยี่สิบห้า เซน หนวดไม่ได้มาเล่นๆของจริง เขาเคยบอกแบบเท่ๆว่าหนวดของฉันน่ะทั้งแหลมมากแล้วก็ก้าวร้าวสุดๆ ฟังดูเหมือนจะพูดถึงอาวุธ แต่จริงๆ เขากำลังพูดถึงหนวดที่สะท้อนตัวตนของเขาแบบจัดเต็ม ทั้งเพี้ยน ทั้งขบถ ทั้งสะท้อนความเป็นศิลปินตัวพ่อแบบสุดๆ หนวดที่โค้งขึ้นฟ้าแบบสะใจอันนั้น คือสัญลักษณ์ที่เป็นหนึ่งในแนวคิดของเซอร์เรียลลิสต์ เหมือนกับงานศิลปะของเขา หนวดก็ถูกออกแบบมาเพื่อยั่วคนดูให้ถามตัวเองว่า นี่มันอะไรกันแน่ บางคนมองหนวดของเขาแล้วบอกว่าเหมือนเขาแรด ซึ่งดาลีคงไม่เถียง แรดคือสัญลักษณ์ของพลังจากจิตใต้สำนึก ซึ่งดาลีเชื่อว่าเป็นแหล่งพลังสร้างสรรค์ที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เหมือนฝันที่ไร้ตรรกะ แต่ก็มีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ หนวดกลายเป็นตัวละคร เป็นเวที เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะที่มีชีวิต และนี่แหละคือสิ่งที่ดาลีทำได้เก่งที่สุด นั่นก็คือการทำศิลปะกับชีวิตให้กลายเป็นสิ่งเดียวกัน พอเข้าสู่ช่วงบั้นปลาย ดาลีก็ไม่ได้เป็นแค่ศิลปินอีกต่อไป เขากลายเป็นปรากฏการณ์ กลายเป็นแบรนด์ที่มีชีวิต หรือจะเรียกว่าโลโก้ที่เดินได้ก็ไม่ผิด และแน่นอนโลโก้ที่ว่านั้นก็คือหนวดของเขานั่นเอง หนวดที่แหลมคม ยาว โค้งชี้ฟ้า ไม่ได้เป็นแค่ความแฟชั่นจ๋าหรือกิมมิคตลกๆ แต่มันกลายเป็นเครื่องหมายการค้าประจำตัว เหมือนกับเวลาคุณเห็นโลโก้ของ ไนกี้ หรือเมื่อเห็นรูป Apple แหว่ง ก็รู้เลยว่านี่แหละคือโลโก้ของ Apple แล้วดาลีใช้หนวดนี้ทำอะไรบ้าง บอกเลยว่าเยอะมาก เขาเคยใช้หนวดของตัวเองเป็นพู่กันในการวาดภาพ เคยเล่นกับหนวดของตัวเองในการถ่ายภาพแฟชั่น และแม้แต่หลังจากเสียชีวิตไปหลายสิบปี หนวดของเขาก็ยังบินอยู่บนท้องฟ้า อย่างในปี สองพันสิบ ที่สายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ paint หนวดของดาลีไว้บนเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดห้าเจ็ด เพื่อโปรโมทนิทรรศการของเขาที่เมืองฟิเกเรส แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ดาลีไม่ได้ใช้แค่หนวด เขายังวิจารณ์ตัวเองผ่านหนวดด้วย งั้นลองมาดูกันที่ภาพ Self Portrait Soft with Fried Bacon ที่เขาวาดในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ภาพนี้ไม่ใช่ภาพตัวเองแบบคลาสสิกที่ดูเท่ มีบารมี หรือดูสมจริง แต่กลับเป็นใบหน้าที่ละลาย อ่อนยวบ พยุงไว้ด้วยไม้เท้าหลายอัน เหมือนกำลังจะถล่มลงทุกเมื่อ ไม้เท้าเหล่านั้นเป็นสัญลักษณ์ของความไม่มั่นคง ความเปราะบาง และการพึ่งพา เป็นสิ่งที่ดาลีใช้ซ้ำในหลายภาพ เพื่อสื่อถึงความรู้สึกว่าทุกอย่างอาจพังลงได้เสมอ แม้แต่ตัวตนที่ดูแข็งแรงที่สุดก็ต้องการอะไรบางอย่างมาค้ำยัน แล้วเบคอนทอดล่ะ ชิ้นเบคอนที่วางอยู่เหนือใบหน้าของเขานั้น คือตัวแทนของสิ่งธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่สำหรับดาลีมันไม่ใช่แค่อาหาร เบคอนกลายเป็นอุปมาของเปลือกนอกของตัวตน เป็นผิวหนังที่สามารถถูกกิน ถูกย่อย เน่าเปื่อยได้ และแน่นอนว่าในโลกของดาลี ถ้าเกิดมีอะไรเน่าขึ้นมา ก็ต้องมีมดตามมาแน่นอน มดเป็นสัญลักษณ์ที่ปรากฏในงานของเขามาโดยตลอด มันแทนความตาย ความเปื่อย และการถูกกลืนกิน มันคือเครื่องเตือนใจว่าแม้เราจะดูยิ่งใหญ่แค่ไหน สุดท้ายร่างกายของเราก็เน่า และกลายเป็นอาหารของสิ่งอื่น เหมือนที่ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ภายนอกของดาลีที่ถูกสื่อและวัฒนธรรมมวลชนบริโภคอย่างต่อเนื่อง ภาพนี้ยังอ้างอิงอย่างแยบยลถึงงานของมิเกลันเจโลในโบสถ์ซิสทีนที่แสดงภาพการผ่าเนื้อหนังของตัวเองออกมา ภาพที่เน้นว่าตัวตนของคนเราอาจไม่ได้อยู่ที่จิตวิญญาณลึกซึ้ง แต่เป็นสิ่งที่เราห่อหุ้มไว้ข้างนอก ดาลีเองก็พูดถึงงานนี้ว่าเขาไม่ได้วาดจิตสำนึกของตัวเอง แต่เขาวาดภาชนะที่รองรับสิ่งเหล่านั้น คล้ายกับว่าเขาเองก็รู้ดีว่าตัวตนสาธารณะที่คนรู้จักคือเปลือกไม่ใช่เนื้อแท้ ในโลกที่ศิลปะกับชีวิตจริงเคยแยกจากกันอย่างชัดเจน ดาลีเลือกจะละลายเส้นแบ่งนั้น เขาไม่ได้แค่วาดภาพเหนือจริง เขาเป็นภาพเหนือจริงนั้นด้วยตัวเอง หลังจากที่ดาลีเสียชีวิตไปเกือบ สามสิบ ปี ศพของเขาก็ถูกขุดขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นพ่อของหญิงสาวคนหนึ่งหรือเปล่า เพราะพ่อแม่ของผู้หญิงคนนั้นอ้างว่าเธอมีความสัมพันธ์กับดาลี และถ้านั่นเป็นเรื่องจริง หญิงสาวคนนั้นก็อาจมีสิทธิ์ในมรดกมหาศาลของเขา แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกพูดถึงไม่ใช่ผลลัพธ์ของคดี แต่คือหนวดของดาลีที่ยังตั้งชี้ขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ แม้ร่างกายของเขาจะเสื่อมสลาย หนวดของเขากลับยังคงอยู่ในท่าเดิม เป๊ะมากถึงขนาดที่ปลายหนวดสองข้างชี้ไปที่ สิบนาฬิกาสิบนาที เหมือนกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ราวกับเข็มนาฬิกาที่หยุดไว้ในห้วงเวลาแห่งความเป็นเขา มันเหมือนการประกาศว่าแม้ร่างกายจะลาจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ตัวตน ความคิด และปรัชญาเหนือจริงของเขายังตั้งอยู่ไม่ยอมเปลี่ยน และนั่นคือเรื่องราวของหนวดที่ไม่ใช่แค่ขนบนใบหน้า แต่มันคือคำประกาศถึงตัวตนของ Salvador Dalí ศิลปินที่ใช้ชีวิตเป็นงานศิลป์และฝากร่องรอยของเขาไว้แม้กระทั่งหลังความตาย